อ่าสวัสดีครับ อ่าสำหรับพ่อบ้านนะครับ <coughs> พ่อบ้านหรือว่า อ่าพี่น้องมือใหม่นะครับ อาจจะทำการเปลี่ยนมอเตอร์เครื่องซักผ้า แอล จี นะครับแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ อ่ามอเตอร์มันเสียนะครับ ทีนี้เราจะสังเกตดูนะครับว่าเราจะเปลี่ยนแบบไหนนะครับไอ้ตรงนี้ครับมันจะเป็นกระจุกเป็นแจ็คเสียบอ่าเข้ามาหามอเตอร์นะครับไอ้ตัวนี้นะครับอ่านี่นี่ตัวเก่าของเขานะครับ อาจจะเป็นสีขาวอ่าสีเหลืองและสีแดงนะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับอ่าพังไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันถูกน้ำครับ แกนซักมันรั่ว อ่าทำให้อ่ามอเตอร์เสียไปเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> ทีนี้เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยครับ เราจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับอ่าบังเอิญว่าอ่าสายไฟไม่เหมือนกันนะครับอ่าสายไฟจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้ก็จะมีอ่าสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ อ่าส่วนตัวเก่าของเขานะครับอ่าก็จะเป็นสีขาว สีเหลือง สีแดงนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแจ็คเสียบ ลงมาหามอเตอร์นะครับ เพราะอ่าถ้าพี่น้องมือใหม่นะครับ <coughs> จะทำการเปลี่ยนหรือว่าพ่อบ้านนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้ตรวจเช็คนะครับ อ่าตรวจเช็ค <coughs> อ่าสายไฟต่างๆนะครับ ว่าโอเคดีหนูไม่กัดนะครับ ไม่มีรั่วนะครับอ่าสภาพสายไฟยังปกติดีนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปอ่านอย่างอื่นแล้วนะครับ เราก็จะมาอ่านตรงนี้นะครับอ่านอ่านตรงที่ว่า อ่า แจ็คเสียบลงมานี่ครับอันนี้คือแจ็คเสียบลงไปหามอเตอร์นะครับเนี่ยครับอ่าอันนี้เป็นอ่าแจ็คเสียบเข้าไปหามอเตอร์ตัวเก่าของเขานะครับอ่าสองเส้นนี้ครับแดงเหลืองเนี่ยครับเป็นสาย capa นะครับ อ่าส่วนสีขาวเนี่ยครับมันก็จะเป็นสายไฟเข้ามอเตอร์นั่นแหละครับเนี่ยครับ อ่าหลังจากที่เรา <coughs> เราได้เห็นไอ้ตัวเก่าของเขาแล้วนะครับว่า อ่า สีขาวคือไฟเข้านะครับ อ่าสีแดงสีแดงกับเหลืองนะครับ เป็นสาย capa นะครับอ่าทีนี้อ่าสำหรับพ่อบ้านหรือว่าพี่น้องมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำนะครับอ่าไปซื้อมาใหม่ปรากฏว่าได้สายมาไม่เหมือนกันนะครับ อ่า สีแดงเหลืองและก็น้ำเงินนะครับ มันต่างกันนะครับ ทีนี้อ่าวิธีสังเกตก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านนะครับ <coughs> เพราะว่าเราถ้าเราไม่เคยแล้วก็จะสับสนว่าอ้าว สีไม่เหมือนกันด้วยทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราซื้อใหม่มานะครับ อ่าสำหรับ อ่าพ่อบ้านก็ดีหรือว่าพี่น้องมือใหม่ก็ดีนะครับ ให้สังเกตดูนะครับอ่าสติกเกอร์ที่เขาติดอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าขยายใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับ อ่านี่ครับ อ่าให้สังเกตดูนะครับ ตรงนี้ครับ อ่าเขาจะบอกเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าไอตัว blue นะครับ blue นี่ก็เข้ามอเตอร์เลยนะครับอ่าตรงนี้ครับอ่าเห็นไหมครับ เห็นถนัดนะครับ ตัวนี้ครับให้สังเกตดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับนะครับ อ่า blue ตัวนี้ครับมันจะเข้าไปหามอเตอร์ แสดงว่าสายเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นอ่า เป็นสายไฟเข้านะครับอ่าเนี่ยครับอันนี้ red นะครับ red แล้วก็ yellow นะครับคือแดงกับเหลืองนะครับสองเส้นนี้จะเป็นสาย capa นะครับถ้าเป็นแบบนี้อ่าสายเส้นนี้จะต้องเป็น อ่าสองเส้นนี้ครับเป็นสาย capa อ่าเส้นนี้เป็นสายไฟเข้าเห็นไหมครับง่ายไหมครับ อ่าพยายามดูอ่าอ่าสัญลักษณ์แบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ blue จะเป็น blue คือน้ำเงินนะครับอ่ามันจะเข้ามอเตอร์แล้วครับเห็นไหมครับอ่าแดงกับเหลืองอ่า red กับ yellow นะครับมันจะเป็นสาย capa แค่นี้เองครับทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าอ้าว อ่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเป็นสายไฟนี่ว่าประมาณนี้นะครับอ่าเราก็เอาไฟเข้าตรงนี้เลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับสายไฟเข้าเส้นสีน้ำเงินนี่นะครับอ่าส่วนสีแดงกับไอ้สีอ่าเหลืองเนี่ยครับก็เป็นสาย capa เท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับอ่าทีนี้ เราก็ต่อไปตามสีของเขาได้เลยตามรอยของเขาได้เลยนะครับรอยของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้มันมาจาก อ่า แจ็คเสียบตัวนี้นะครับจะเป็นสายไฟสีขาวอ่าแดงเหลืองเป็นสีแดงเหลืองอ่ะเป็นสาย capa นะครับ อ่าก็เหมือนอันเก่าของเขานะครับอันเก่าของเขาจะเป็นแบบนี้ที่ผมตัดออกมานะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นไฟสองตัวนี้ก็จะเป็นอ่า สาย capa เนี่ยครับอ่าเหลืองแดงนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเข้าใจตัวนี้แล้วนะครับว่า เฮ้ย สีน้ำเงินนี่นี่มันเป็นไฟเข้าสัญลักษณ์มันอยู่นี่อ่าเส้นนี้ครับบลูนะครับมานี่ปุ๊บก็เข้ามอเตอร์แสดงว่าเส้นนี้เป็นสีน้ำเงินจะต้องเป็นสายไฟนะครับอ่าสีน้ำเงินต้องเป็นสายไฟเมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นสายไฟปุ๊บเราก็เอา เอาสีน้ำเงินนี่แหละครับเนี่ยครับ เอาสีน้ำเงินนะครับมาต่อเลยครับนะครับ เอาสีน้ำเงินมาต่อ อ่ามาต่อกับไอ้สีขาวนี่แหละครับเพราะว่าสีขาวอ่าอันเก่าของเขาเป็นสายไฟนะครับเนี่ยครับแล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับอ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่าเห็นชัดไหมครับสำหรับอ่า พี่น้องมือใหม่นะครับหรือพ่อบ้านก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่เข้าใจอ่าไปดูอย่างที่ผมบอกนี่นะครับมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านสับสนเกี่ยวกับว่า สายไฟตัวเนี้ย มันใช่หรือเปล่าอันไหนเป็นสายไฟอันไหนเป็นสาย capa ประมาณนี้ครับให้ไปดูตรงที่เมื่อกี้นี่นะครับเนี่ยครับนี่เราก็ต่อได้เลย อ่าจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยครับเราก็เอาไปตามสีมาเลยครับนะครับ อ่าสีแดงคือสีแดงเลยครับเนี่ยครับ ต่อไปตามร่องรอยของเขาอันนี้เป็นแจ็คเสียบอ่าสำหรับวิ่งเข้ามาหามอเตอร์เท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ นี่เราต่อแล้วเราก็พันเทปเลยนะครับ อ่านี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับเพราะว่าแจ็คเสียบตัวนี้มันถอดได้นะครับเนี่ยครับ แจ็คเสียบตัวนี้มันถอดได้เลยนะครับเนี่ยครับมันถอดออกมาได้ นะครับ มันถอดออกจากกันได้ทีนี้แล้วก็เสียบเข้าไปตามเดิมเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนะครับประมาณนี้ครับ อ่า ถ้าเราไปเห็นตัวนั้น ตัวไอตัวเครื่องหมายตัวนี้ <laughs> เราก็จะเข้าใจแล้วว่า อ่าตัวนี้ครับ ไอตัวบูเนี่ยครับเป็นเป็นสายไฟเข้าเพราะมันมานี่ปุ๊บมันวิ่งเข้ามอเตอร์เลยนะครับระหว่างสองเส้นแดงกับเหลืองเนี่ยครับอ่ามันจะเป็นสายคาปานะครับทีนี้เราก็ต่อถูกแล้วนะครับประมาณนี้ <coughs> อาจากนั้นมาแล้วก็เอา มูเล่เข้าใส่ตามเดิมปกติของเขาเลยนะครับนะครับมูเล่ของเขา เอาเสียบเข้าตามเดิมนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่าลองเอาลวกๆดูก่อนนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า อ้าว เราลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับ อาจจะวางตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะไปเสียบไฟนะครับ อ่าผมจะไปเสียบไฟแล้วก็หมุนลานซักดูนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ อ่าเนี่ยครับมันก็โอเคเลยนะครับ ได้ได้ได้ขนาดและตามปกติของเขาเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่หรือว่า <coughs> อ่าพ่อบ้านนะครับ ให้ไปสังเกตดูไอ้ตัวนั้นนะครับไอ้ตัวสติกเกอร์นะครับว่า สัญลักษณ์ของมันจะอยู่ตรงนั้นเองนะครับ อันนี้ก็กลับซ้ายกลับขวาได้ตามปกติแล้วนะครับ อ่าลองไปทำดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่หรือพ่อบ้านนะครับให้ไปสังเกตดูตัวนั้นก่อนนะครับตัวนั้นเป็นสีอะไรลงมาปุ๊บถ้าสังเกตตัวนั้นแล้ว <coughs> เราเราจะรู้ตัวนั้นว่าเป็นสายไฟและสายคาปาจากนั้นมาถ้ามอเตอร์ที่เราซื้อมาใหม่นะครับอ่ามันไม่ มันสีสายไฟไม่เหมือนกันนะครับให้เราไปดูตัวเมื่อกี้นะครับที่ผมพาไปดูนะครับอ่าตัวนี้นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะของสายไฟและสายคาปาอยู่ตรงนี้เองนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ